ครับ สวัสดีครับ บัณฑิตทุกท่านครับ โดยเฉพาะบัณฑิตของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติรุ่นที่ 47 ปี 2568 นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญและเป็นวันที่น่าภาคภูมิใจสำหรับทุกท่านที่ท่านได้ก้าวมาถึงจุดนี้ การสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ หรือในระดับของบัณฑิตศึกษา การเรียนจบในวันนี้ไม่เป็นเพียงแค่การจบจากหลักสูตรเท่านั้น แต่ยังเป็นการเริ่มต้นของการเดินทาง ที่ทุกคนจะต้องได้พบกับโอกาสและความท้าทาย การศึกษาไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสะสมความรู้ แต่มันยังสอนให้เราเติบโตทางด้านจิตใจและทักษะของชีวิต เพื่อเตรียมให้พร้อมสำหรับในการที่เราจะไปเจอกับโลกและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การผ่านพ้นทุกอุปสรรคในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการสอบ การทำงานวิจัย การเรียนรู้ในห้องเรียนล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวของท่านเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างอนาคตที่สดใส การสำเร็จการศึกษาในวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จของท่าน แต่ยังเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว คณาจารย์ในหลักสูตร และทุกคนที่เคยสนับสนุนทุกท่านที่อยู่ในขั้นตอนของการเดินทางนี้ ในนามของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านอย่างสุดซึ้ง และขอให้ทุกท่านกล้าหาญที่จะก้าวไปสู่อนาคต ตลอดจนความสุขและความสำเร็จในเส้นทางที่ท่านได้เลือกแล้ว ขอให้ท่านจดจำไว้เสมอว่าสิ่งที่ท่านได้รับจากที่นี่ไม่เป็นเพียงแต่ความรู้ แต่ยังเป็นคุณค่าของการเรียนรู้ การพัฒนา และการให้เกียรติผู้อื่น ในนามของผู้บริหาร ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ขอให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และความเชื่อมั่น และความสามารถของตนเอง ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง ขอบคุณมากครับ
เธอฉันเคยร่วมสร้างมา สุขทุกข์ใดพร้อมใจฟันฝ่า ล้อม